สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับ สุขุสุขคนครับ มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านบึงแก ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัยครับ จังหวัดยโสธร เจอดาราแล้วครับ <laughs> ไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้น่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน วันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุด วันอะไรถึงเป็นวันหยุด เอ้า
เสาร์
วันเสาร์เหรอ
อาทิตย์
โอ้ เหรอ อ๋อ พี่ลาไม่รู้นะเนี่ย
เหรอ
พรุ่งนี้ไปไหม พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่
ไม่ไปอีก พรุ่งนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
เหรอ ก็แสดงว่าวันที่ 12 ไม่ได้ไปงานกับแม่สินั่นน่ะ ก็ไม่ได้เจอสิงั้นน่ะ มา 2 วันใช่ไหม
ไป 2 วัน
เหรอ โอ้ย แข้วคือเหลี่ยมใหญ่แท้วะ
สกะดูดูดู สกะตอยเต็ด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 
<laughs> แข้วเล่มใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่สวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เลย
มาหอมแก้มหน่อยนะเรียกคิดถึงจัง อยู่บ้านก็ไม่เจอเลย ไม่รู้หายหัวไปไหน หายหัวทุกวันเลย ฮะ
ไม่มาเอง
ไม่มาอะไร พี่รักก็ไปบ่อยจะตาย
เลย
โอ้ย อีแข้วสวกเอ้ยเนาะ ไหนดูแข้วสิ <laughs> ดูแข้วสิ
เขามาแม่รถน่ะ เขามาเพีย
เอ้ย แข้วก็เหลี่ยมใหญ่ครับแก
ดู
เออ ถามมาเบิ่งก่อน
อยู่ ป.ไหนแล้วนะ อยู่ ป.ไหนแล้ว ป.1 เอ้า ยังไม่ขึ้น ป.3 เหรอ ป.1 เหมือนเดิมเหรอ
โอ๊ย ป.3 บ้าอะไรเร็วจัง
ใครมา
ลงเด้อ สายไฟเด้อ
จำไม่ได้หรอ
จำได้
จำพี่ได้ไหม จำได้ไหม
ทำไมจะจำไม่ได้ ความจำดีจะตาย
ใครเอา ชื่อพี่อะไร
ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวพาเลาะพิกัด เลาะอันบรรยากาศหลังเวทีนะครับ โอ้ ให้ได้อยู่ใกล้พี่น้องแท้มื้อนี้ <laughs> หันจังใดก็บอกให้เด้อ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเด้ น้องเอ
ยินดีสู่ช่องน้องเอแล้วนะคะ นี่คือช่องนะ
น้องเอ น้องเอ อยู่เนี่ยมีหลายเอ แต่ถ้าเอ่ยถึงชื่อน้องเอโอท็อป
น้องเอ สี่เออยู่เนี่ย
เออ ถ้าน้องเอโอท็อปคือรู้เลยล่ะ
อันมื้อนั้นแหม อันบอกลูกแหม ได้กันหลายมื้อแล้วว่าซาคือกับคือเก่า
เก็บเห็ดบ่ล่ะ
ยังเอา ยังได้กิน
เอ๊ะ กูอยากได้อันนี้คือมึงแท้
ยังได้กินห้องหมอก
เนี่ย
พอสอจะเด้อ อัน สมาพรเด้อมันจะเป็นตลาดไปเลยยางมีทุกมีหลายสีแต่เขาเหลือเอาสีเนี่ยมันเขาก็เต็น
เต้ เต้
มันพอดีไหมใครบอกคือนึงพอดีไหม
เออ
เอา2 คูณ 2อันสามันจะพอดีกับเต็นท์จะเลยเนี่ย พอดีกับหนาเต็นท์เท่าน่ะมันพอดีเลย
เออ
บัดนี้เขาเอาอันกีบหนีบไหม
มันความยาวเท่าใดวะเนี่ย
2 เมตรมั้งเออไม่ใช่2 คูณ 2
หาซื้อนำบ้านเราก็มีดอก
เออ เลิศอยู่
กูคิดอยู่เดะอีหลีกูคิดอยู่
เออ
กูคิดสิไว้ใหม่เขาพับอยู่
เพราะว่า ดีอยู่มันก็เก็บง่ายเพราะว่าด้านนี้
มันแต่ว่ามันสิยากยามฝนตกแม่นบ่ มันสิเปียก
มันก็ไม่เปียก แต่ฝนตกเปียกนี่เปียกไปเลยเนาะเพราะว่ามันผืนนี่มาไหม
เออ
ถ้าเก็บมาให้อยู่แล้วมันก็เปียกถ้าใส่สีมันก็เปียกอยู่แล้วนี่ เพราะมันไหลมาใส่ห้องเราอยู่แล้ว
อืมๆๆ
ก็สร้างมันถ้าก็ตากเอาแต่คนเฮาตากเอาไหม
เออ
อันนี้ยังเปียกสิ
คือกู
อันนี้เลือดนี่เลือดอันนี้นวนครนั่นนี่
นักใช้ บ่
ฟิวเจอร์ปาร์คน่ะนะนี่ละ
โอ๊ย
200นี่
ประสบการณ์เยอะแยะอีหลีมึงนี่
มีทุกสี มีทุกสี
กูย้านเขามันเปียกแล้วกูย้านเขาไปใส่ลังกูย้านมันอับมึงเข้าใจบ่กูก็เลยบ่
กับเมียอยู่แต่ว่า เวลาเขาไปหอนงานเขาก็ตากไง
เออ
มันปูสีมันกับปูสาแล้วก็ตากเขาสีมันกับแห้งเนี่ย
เออเอา
เออเอาง่ายๆซะ
แต่หม้องนั่งกูจัก <laughs> แต่ว่าแนวห้องนั่งกูจักสิเอาไปไส
เป็นอันชอบเป็นบอ
อันนั้นว่าอันนั้นมันใช้ได้บ่ว่าสิบอกมันเอามาอยู่
เอาไปเสร็จแล้ว
อยู่พู้นล่ะอยู่ห้องมันนั่นล่ะ
อยากสีแดงกันบอ
เออ จั่งว่าสิถามมันอยู่
เขาขอไว้ในห้อง ขอไว้แล้วมากขึ้นกันเขาขอสีเทา เขาอยากสีแดง
มึงใช้บ่บัดนี้
บอก
ห้องกูก็จะมันงอนี่ล่ะ
ใส่ไปใส่มามันเป็นแปลกๆเนาะใส่ไปใส่มาแต่ก็เลือดอยู่
หาว่าใช้ก็ว่ากูใช้ซะหาของกูมันร้าง แล้วไป
แล้วแล้ว
ติใส่กลางใส่เกาะ นั่งนำกันเครื่องใด
นั่งข้างหน้า
นี่แหม คือชื่อเต้นกับคนเฮ็ดคือบ่คือกัน
ซื้อต่อซื้อต่อ
อ๋อซื้อต่อ
ซื้อต่อเพิ่น
เซ้งต่อเขา
เร่งต่อเขาเจ้า
โอ้ย
เพิ่นเอาเพิ่นซื้อเต็นท์ใหม่เพิ่นก็ซื้อขายเต็นท์นี้ให้
เออ
เฮ็ดใหม่ คือกัน
ดีคือเก่าล่ะดีอยู่ดอก น้อง จังขาว อิโหน่งอั่นเบาะพับเรามันใช้ได้บ่ ได้อยู่แม่นบ่
อยู่ห้องเพิ่นน่ะบ่ได้เอามา
ติ แวะไปเอาก็ได้มื้ออื่นแหม ไปเวที ทางเวทีก็กำลังเรียบร้อยครับ อยากให้ดูเวทีใหม่จัง ให้เบิ่งสีก็ได้ เบิ่งสีอยู่บ่ ไม่ให้ดูดีกว่า <laughs> ว่าสิให้เบิ่งไปเบิ่งดีกว่า เดี๋ยวเอาไปเอาอั่น ผู้ใดวะ ใครอะ เช็ควิว บ่เอามาให้แหน่ เอาคือออกมาแต่เว้นแท้ ฮะ
ออกมากินข้าว
เตรียมมากินข้าวแล้วกินข้าวไปไหม โอ้ เขาหามาให้ไปกลับไปให้ไหมเลย เต อ๋อได้ออกมา ว่าวันนี้มี ครัวยกซดนะครับ ครัวยกซดคือเก่า
ได้แล้วคลิปหนึ่ง
ฮะ
ได้แล้วคลิปหนึ่ง ของกันลง
หลบกันมันลงก่อน
เว้ยอยู่ของใน 300
หัวแต่กินวะก็สิ กินอยากหิวไว้แท้
โอ้ยหัวจะกินใส่ดอก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเหรอ
แค้วกินอะไรอ่ะแค้ว ใครอ่ะ ใครเนี่ย
น้ำเพิง
ลำเพิง
ผ่านก็เห็นอยู่ร้านกับปุ่นอยู่คือผ่านเร็วแท้
ใช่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  ฮะ
นี่ไงนี่ไงกำลังกิน
วิอันนี้เหมือนจะเป็นโชว์ใหม่นะเนี่ยใช่ไหม มีสีขนแบบแปลกๆมาแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นบ่
เสียงดังบอ ขอโทษบอก็ดังหรอกช่วง
เออ หน้าเวทีแคบแต่ว่าหลังเวทีกว้างดีแฮง
มันบ่แม่นมันตั้งบ่ได้มันค่าต้นไม้นี่ไง ค่าต้นไม้นี่แล้วยำมาบ่ได้หลาย งานต้นไม้ออก
แต่ว่าดีได้แบบนี้น่ะ
ดีแบบนี้ดีมากๆเลยแหละ ร้านน้ำแบบนี้
แต่การที่พลาดกับร้อนก็จะเหมือนเดิม เข้าใจยังแต่เพิ่มกระบะเดิมหัวเดิมหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่15จะเป็นหัวตัวนี้ ที่ห้อยมาต่างๆกับกระบะตัวใหม่ที่กำลังทำอยู่ที่บ้าน ได้จากเดิม แต่ว่าเนี้ย ใช้ซ้ำเลยสองรอบ เหมือน เอาสามงานนี้ เอาสามงานนี้ก่อน
สิพามาเบิ่งความลับกำลังบอกกันว่าเฮ็ดอิหยังเฮ็ดอิหยังกัน
แล้วก็อันนั้นนะเอากลับคืนเลยหลากสีตัวนั้นนะของพี่พรนะไม่ได้ใช้แล้วเอากลับคืนเลย
อ่า อ่า สิฮู้แล้วว่าใกล้สิฮู้แล้วว่ามีจักโชว์จักโชว์ ใกล้สิบอกเบิดแล้วนี่
ส่วนอันหัวใหม่สีส้มนั้น10หัวอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้เนี่ยข้างแม่ติ่งเนี่ยข้างแม่ติ่งเนี่ย
ใส่ป่ะใส่ป่ะ
แม่ติ่งหยิบให้มันเบิ่งเนี่ย
ใส่ป่ะ
อันนี้ไปรวมกับอันนั้นน่ะที่กำลังตน่ะไปรวมกันนั่นน่ะไปรวมกันไปรวมกัน
เออเออ เออ
ใครที่จะเสียบหัวสีส้มน่ะเอาไปรวมกัน
พุ่นเด้อสีส้มพุ่นเด้อ ไปร่วมกันเด้อ ป้าคือสุดหลายแท้มื้อนี้แหม โอ้ ใส่ชุดใหม่ไหมวันนี้มีชุดใหม่ใส่ไหม
ไม่มีค่ะ
ยังไม่ใส่ใช่ไหม
ชุดใหม่ยังไม่เปิดตัว
เออเลิศ ล่าสุดว่าได้ใส่ว่าได้สุดหมู่บ้านนี่แม่ยายแก้มลืมอยู่เฮียน ได้ยืมสุด ผู้อื่นใส่ แต่ว่าสุดเจ้าของตัดทันได้มา นี่ครับบรรยากาศ โอเคเฮาพ้อกันคลิปหน้านะครับแล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้